สวัสดีครับผมตอนนี้ตีสามผู้พัฒนาแอบปรับ patch ใหม่ ไม่เรียกว่า patch ใหม่ไม่ได้ดิแอบปรับอะไรเข้ามาใหม่เพียบเลย ทั้งในตู้สุ่มดูร้านค้าดู shop นี่ Infinite Unit นะครับ เป็นเหมือนการวาง unit ซื้อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux อะ แล้วมันใช้ใน Endless Mode ไม่ได้นะ น่าจะใช้ใน Endless Mode ไม่ได้แต่แบบ เหมือนกับเราจะวาง unit ได้เยอะกว่า สิบห้า ตัวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเติมนะ อันนี้เดี๋ยวขอสุ่มก่อน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรขายใหม่เนาะ เดี๋ยวขอสุ่ม unit ใหม่ก่อน นี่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 อะไรตัวอะไรวะเนี่ย เกะกะอุ้ย อ่า มันมีมาใหม่เนี่ย Titan Sigma แล้วก็ นี่นะครับ มิวอิงเนาะ แล้วก็นี่เลยอุ้ยมีตัวไมโครเวฟเหรอ เป็นไมโครเวฟแล้วเหรอ วิ่งแล้วก็เต็มเลย อันนี้มีอะไร กล่อง mythic กล่อง mythic เหมือนเดิม กล่อง basic ก็เหมือนเดิมนะครับ มี มีกล่องใหม่ นี่กล่องนี้ เดี๋ยวลองสุ่มกัน เราต้องใช้ดวงก่อน ไม่ใช่สิ เราก็ต้องอะไรนะ ต้อง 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 boost boost สิ boost boost อ่ะ ใช้ไปเลย <laughs> ออกมา ดูมินิอีเบอรี่เป็นโคตรเกรียนเลย ออกมา โอเค ลุย เรา summon โอ้ย summon เขาใช้ครั้งละสองร้อยนะ ไม่ได้ใช้ร้อยเดียวนะ ใช้ครั้งละสองร้อยคือสองเท่าอ่ะ ก็ง่ายๆแพงขึ้นเนาะ ลองไปเลยป่ะ พันแปดไปแบบตึงๆ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ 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 น้องเห็นอะไรกันไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เฮ้ย เป็นไง ผมเรียกผมว่า TunLT หนึ่งทีแตกครับ ผมบอกเลย หนึ่งทีแตกอยู่ไหนวะ เฮ้ย ทีเดียว โอเค คลิปนี้แบบ แบบ easy mode เลยครับผม ทีเดียวพอครับ หนึ่งที หนึ่งทีพอครับ Titan Sigma Man ก็เป็นของพี่ออกอย่างง่ายครับ น้องๆ บอกเลยว่า easy จัดไหนดูชื่อดูชื่อประกาศ เป็นไง น้องน้องมิกบอกว่ามาไวกว่าที่คิดนะครับเอ้ย ทีเดียวแตกกันน้อง น้องมิก ใครเดี๋ยวก่อน มันมีตัวอะไรบ้างนะ อ่า legend ใช่ไหมเมื่อกี้ legend ยังไม่ได้ใช่ปะเรายังไม่ได้ legend ใช่ไหมเราเราสุ่มไป พี่ขอสุ่มสัก อ่าสักสิบทีละกันสักสิบทีเผื่อเผื่อเอาตัวไปให้คนอื่นเขาไปแจกไปอะไรอย่างงี้เนาะไอตัวชมพูมันออกมาเยอะจัง โอเค ปึ๊บ สามทีไม่มีนะ โอเค สี่ไม่มีนะครับ ห้า เฮ้ย อันต้นต้นคลิปนี่คืออะไรอ่ะตอนต้นคลิปนี่คืออะไรโอ้เอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันมันเซิร์ฟมัน bug วะ <laughs> ใช่ไหมมันมันเริ่ม bug วะ ไม่เกินเฮ้ยไมโครเวฟออกมาเยอะเกิน เอากลับไป พี่ขอตัดคลิปแค่ตอนแรกได้ไหม <laughs> ตัดคลิปแค่ตอนแรกนะโอเคปะเราตัดคลิปแค่ตอนแรกอย่าไปบอกคนอื่นเฮ้ย legend มาแล้วโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลองดูอีกสักหน่อยได้ไหม เอ้ย legend มาโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว legend ไปให้ให้ให้น้องๆเล่นนะ โอเค โอ้ตีสามยังมีคนแว้นผ่านมาอีกนะ เฮ้ยอันนี้เราฟลุกหรือว่า <laughs> แล้วจริงๆเราควรจะหยุดปะหยุดแล้วแบบเท่ๆแบบเฮ้ยน้องพี่ทีเดียวออกครับมีคลิปเป็นพยานครับผม มีคลิปเป็นพยานอันนี้คือแบบสิ่งที่ทำมา สิ่งที่ผมทำมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาอีกสองทีพอนะครับถ้าไม่ได้ก็พอละแค่นี้เอาไปเล่น เอาไปเล่น โอเคปึ๊บ โอเคประมาณนี้แล้วกัน เท่าไหร่นะหมดไปเท่าไหร่ประมาณสามสามหมื่นป่ะจริงๆควรจะหมดแค่พันแปดนะ จริงๆควรจะหมดแค่พันแปดโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยไหมมันมีโหมดใหม่มาด้วยเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่โหมดใหม่ปะลุยโอเคครับตอนนี้ map ใหม่นะโหโคตรสวยเลยดูดิ map แบบว่าเป็นอะไรอ่ะ ที่ก่อสร้างเหรอแล้วแบบน่ารักมากแล้วไงต่อเราฟาร์มก่อนไปเลยมาถึงเฮ้ย <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นเงี้ยเอ้า ทำไมผมได้บันนี่อ่ะแล้วผมจะฟาร์มไงอ่ะ เอ้า ตัวฟาร์มผมกลายเป็นไททันครับ เอ้าแล้วผมก็วางไม่ได้ออกคือมันต้องดูจำนวนเงินด้วย แล้วเราไงเอาไอ้นี่ก็กลายเป็นตัวอะไรไม่รู้วางไปก่อนวางไม่ได้อีก skip ป่ะต้อง skip ป่ะเอาตังค์ก่อนป่ะ อันอันนี้ได้ไหมสามร้อยไม่ได้เหรอเอามันเออไอ้เม็กวางสี่โหต้องมานั่งจำไอ้นี่ก่อนได้ไหม คือวางอ่ะแล้วเราจะได้รีวิวไหมเนี่ย เอ้า ดีเจ ดีเจเป็น cover man อะไรอ่ะ เอาเอาเอาอะไรวางได้วางไปก่อนแต่มันโหแล้วเราเราจะจำจำนวนเงินได้ไงอ่ะ ว่าตัวไหนเงินเท่าไหร่อ่ะ โอเคเรากดไปเรื่อยๆเฮ้ยกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆโอเค เราต้องสุ่มหาตัวต้นเกมเฮ้ยคิริโตะต้นเกมใช่ไหม คิริโตะมันเท่าไหร่นะสองร้อยป่ะเฮ้ยคนตายแล้วนะ คนตายแล้วเราเอามาเล่นได้เหรอเราเอาคนตายมารอเล่นอย่างนี้ได้เหรอครับคิริโตะ โอเคคิริโตะวางไหมโอเควางได้คิริโตะ อ๋อนี่เราต้องกดสุ่มไปเรื่อยๆโอเคมาแล้วมาแล้วตัวฟาร์มเอาวางไม่ได้อีกอุ้ยเฮ้ยเอออุ้ยอุ้ยไม่เอาเรา อุ้ยไอ้น้องนารูโตะ เจ้าตัวฟาร์มอ่ะเอาตัวฟาร์มตังคาบ ขอตัวฟาร์มตัง เฮ้ย engineer มันเท่าไหร่นะสามร้อยป่ะโอเคโอเคโอเคเฮ้ยใครได้ engineer เดี๋ยวพี่ขอวางด้วย แต่ไม่มีสามร้อยหรือสี่ร้อยป่ะ เฮ้ยมันมันมาตันน่ะ เมื่อกี้มันมาตันอยู่กับที่อ่ะมันโดนตัวอะไรไปอ่ะ ปั๊บ ปั๊บ มา engineer เฮ้ยเรากดไปเบิ้ลๆเฮ้ยเฮ้ยนี่เตอร์กี้ใช่ไหมเตอร์กี้สปีกเกอร์แมนตัวต้นเกมสุดโหดสองร้อยป่ะวางไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหมดนี้เทคนิคคือเรากดรัวๆหาตัวต้นเกมไปก่อนเนาะ หาตัวต้นเกมเฮ้ยเมื่อกี้ ตัวที่เราจะมาเล่นจริงๆจังๆอ่ะอยู่ไหนเอ่ย ไม่เอาไม่เอาไอ้หอก เฮ้ยฟาร์มโอเคผมได้ฟาร์มแล้วผมมีตังค์แล้วครับ ผมฟาร์มตรงไหนดี ฟาร์มตรงนี้แล้วกัน โอเคไป อะไรเนี่ย jetpack jetpack มันเท่าไหร่อ่ะไม่เอาอ่ะมันแพง ปึ๊บ โอ้โห อ๋อเอามาตัวนึงมันวางเท่าไหร่นะสองพันห้าป่ะ ดีไหมดีไหมไม่เอาอ่ะใช้เงินเยอะไปอ่ะ หมดนี้ต้องใช้เงินน้อย Eater อ่ะ Eater Eater ก็ดีนะ วางตรงไหนตรงนี้แล้วกัน ถูกถูกวางไปก่อน โอเคโอเคทุกคนไม่ได้ตัวดีๆกันยังเลยอะครับ แล้วพี่จะเอาตัวนี้ของพี่มารีวิวเอาตัว มันตัวอะไรเนี่ยไอ้ไมโครเวฟ ไมโครเวฟมาดู วางเอ้ยมันวางได้กี่ตัวอ๋อวางได้จำกัดอยู่ใช่ไหม โอเคเฮ้ย healer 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 พันสองป่ะใช่ไหมใช่ไหมเอ้ยตัวนี้พี่ชอบตัวนี้พี่ชอบ ตัวนี้พี่ชอบขอขอขอเก็บเงินพันสองก่อนครับ เรากดยกเลิกไม่ได้เลยนะยกเลิกแล้วยกเลิกแล้วอะไรนะ ก่อนจะได้พันสองนี่บ้านเราจะแตกก่อนป่ะเนี่ย น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นป่ะอุ้ยขอเงินหน่อยครับ เราพี่จะได้รีวิวตัวใหม่ไหมเนี่ย จะได้รีวิวตัวใหม่ไหมแล้วใครมาวางในตัวกดปุ่ม <laughs> มาวางตัวกดปุ่มตรงนี้อุ้ยอยากจะบ้องหูจริงมันจะไม่กดใคร ใครวางอ่ะพ่อมาเลย เลมอนใช่ไหม มันจะไปกดปุ่มหาใครเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อไอ้นี่มันไอ้นั่นอะไรนะทองฮาโลวีนเฮ้ยมาแล้ว healer healer ไปมาเดี๋ยวพี่ช่วยครับพี่ช่วย พี่ช่วย พี่ช่วยโอเคอะไรไม่รู้ <laughs> หมดอะไรไม่รู้แต่คือรู้ว่าหามาก คืออะไรไม่รู้วางไปก่อน เฮ้ยไอตัวนี้ตัวกำแพงปะ บ้านเราจะแตกนะครับ พี่ต้องเอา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  engineer มาดันหลังบ้านหน่อยละ หยุด auto skip ก่อนไหม <laughs> เราต้องตุยไอ้แต่โหมดเนี้ยฮามากบอกเลยว่าเล่นโหมดนี้โคตรฮา เฮ้ยโหมดเนี้ยเหมาะเหมาะเหมาะเล่นเดี๋ยวต้องมาเล่นนะครับ เดี๋ยวไปลองพี่จะไปพี่อยากเล่นตัวของพี่อ่ะ ที่พี่จะได้อ่ะอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว <laughs> ใครอ่ะใครอ่ะโคตรเท่ดูดิไททันซิกมาแมน เท่จัดเลยเฮ้ยเท่มาก เท่มากเลยอ่ะของเลมอนเหรอ มันปล่อยลำแสงใช่ป่ะครับแล้วก็วง ปุ๊บยังไงมันมีอะไรอีกอ่ะมันมี slow ไหม โหแล้วทุกคนเขาได้ไททันซิกมาแมนไม่ได้ละไม่ได้ละ เฮ้ย มือไวมือไวมือไวใจเร็ว มือไวใจเร็วอีกแล้วตัวนาที มือไวใจเร็วโอเคช้าช้าช้าแล้วพอช้าไม่ออกนะแล้วเบิ้ล <laughs> พอบอกว่าจะกดเบิ้ลนะเบิ้ลมันออกเลยอ่ะมันโดนอ่านใจอ่ะมือไวใจเร็วมือไวใจเร็วค่อยๆอ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไม่แมงมุมพี่ชอบพี่ชอบแมงมุม ขยุ่มหลังคาไปก่อนเลยเยี่ยวใส่มันไปลูก โอเค เฮ้ยทำไมทุกคนได้ไวยังอ่ะ พี่ก็ได้ไวใช่ไหม แต่พี่ทำไงครับ พี่กดรัวเกินไป มี auto auto เอง เฮ้ยทำไมพอพี่อ๋อมันต้องกดเบิ้ลไหมสองทีจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊ก เฮ้ยทำไมพอผมไม่ได้อะเฮ้ยมันจะมีดิวแมนป่ะอัปเกรดให้ท่านดิวแมนอ่ะ ใครใครกดรัวได้ดิวแมนนี่คือแบบว่า โอ พี จัดเลยอ่ะคนนั้นต้องดวงดีมากแน่เลย เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมพี่ไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย พี่พี่มีตัวอยู่นะครับผมเฮ้ยผมสุ่มได้นะ ผู้พัฒนา ผู้พัฒนาครับ น่ะ น่ะ <laughs> ผมจะได้โชว์กับเขาไหมโอ้ยมีคนมีคอกแมนมาด้วยอ่ะ โอเคผมรัวทีห้านะ โอเคเฮ้ยมีไฟเดอร์ไฟเดอร์ทีวีด้วยอ่ะ เฮ้ย เวอร์จัด เฮ้ยทำไมผมไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่ออกมาแล้วอ่ะครับ <laughs> ทำไมต้องมือไวอ่ะ มือไวกดหรือกดเบิ้ลตลอดโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นพอใจเย็นแล้วมันไม่ออกมาทีอ่ะพี่รีบมากเลยเนี่ย โอ้ยมีคนมีไอ้นี่ด้วยอุ้ยอุ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ผมผมได้อัปเกรดไททันดิวแมน ไม่เอาเร็วไม่รีวิวตัวนั้นแล้วมาครับผมได้อัปเกรดไททันดิวแมนเฮ้ยมันออกมาจริงๆทุกคนอัปเกรดไททันดิวแมน เฮ้ย เวอร์จัด มันเท่าไหร่นะสี่พันใช่ไหมเรารีบวางไม่ได้ถ้าวางตัวหายครับฝากกด auto skip ด้วยครับน้องๆ พี่กด auto skip มันตัวหายปะ มันออกมาเฉยเลยอะอัปเกรดไททันดิวแมน ดูดิ โคตรสุด เดี๋ยววางนี้เลย กด auto กันเลยนะครับถ้าพี่กด auto ตอนนี้มันจะหายปะโอเคดิวแมนพี่ไม่หาย ดิวแมนพี่ไม่หายมันต้องใช้สี่พันนะถ้าจำไม่ผิด ชอบลืมเลยช่วงนี้หลอนๆ โอเคเฮ้ยไม่คิดว่าดิวแมนจะสุ่มได้อะน้องน้องคนไหนไม่มีตัวละครอยากเล่นมาเล่นโหมดนี้เลยคือมันนี้ไม่รีวิวแล้วไอ้ตัวเนี้ยไม่รีวิวแล้วซิกมา เดี๋ยวไปหาเล่นกันเองแล้วกันเดี๋ยวค่อยมารีวิววันหลัง โอเควันนี้ได้ดิวแมน ได้ซิกมาก็คือแบบกดเร็วโอเคโอเคมามา มามาเหมือนกันได้อยู่วางคู่ดิวแมนไปแล้วกันนะครับ วางตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บเป็นไง <laughs> ลืมดูเงินมันวางบอกมันวางได้พันหนึ่งโอ้ยวันนี้ผมไม่มีดวงจะได้ตัวซิกมาแมนเลย ผมไม่มีดวงจะได้ซิกมา วันนี้เราคงไม่มีจริงๆแล้วล่ะครับ เรามา เรามาสุ่มได้ดิวแมน เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่เอาดิจะเล่นซิกมาไม่เอาดิวแมนออกมาไปสองตัว คือแบบว่าดวงดีว่าอันนี้คือดวงดีหรือว่าไงเดี๋ยวน้องคอมเมนต์มาหน่อยนะบอกดีว่าน้องได้ดิวแมนกันบ้างปะน้องได้ดิวดิวแมนกันบ้างไหม โอเคปะ พี่ได้สองรอบเลยคือแบบฮาจัดหมดนี้คือแบบสนุกว่ะชอบมากก็ขอโทษครับ ชอบมาก คือมันสนุกตรงนี้มันสุ่มอ่ะแบบลุ้นเอ้ยเราจะได้ตัวอะไรอะไรนะ คือแบบว่าฮาจัดไอ้แต่ข้อข้อข้อควรระวังเลยนะอย่าเป็นแบบพี่นะพี่เล่นครั้งแรก คือเราต้องจำให้ได้ก่อนว่าตัวนั้นมันวางเงินเท่าไหร่ถ้าเรากดวางปุ๊บอะแล้วเงินเราเงินมันยังไม่สามารถวางได้อะมันจะหายไปเลยนะอย่างดิวแมนเนี่ยใช้สี่พันนะตอนนี้พี่ยังวางไม่ได้นะครับ โอเคพี่วางแล้วมาพี่วางได้กี่ตัวเราวางแล้วขายได้ไหม ขายได้ใช่ไหมครับ โอเคพี่อัปเกรด engineer บ้านน่าจะแตกแล้วนะแต่พี่บอกแล้วเป็นโหมดที่สนุกอ่ะ อาจจะต้องแตกกันเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ตัวหลุดไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่วันนี้พี่ไม่ <laughs> ได้ตัวรีเจนเออบ้านแตกแล้วนะครับน่าจะแตกแล้วโอเคไม่เป็นไรประมาณนี้ โหสนุกมากอ่ะเดี๋ยวต้องไปหาเล่นแล้วดูดิได้ดิวแมนสองรอบไม่ได้รีวิวเลยตัวนี้ที่สุ่มนะแต่ดูว่าเท่อยู่นะครับดูดิโมเดลเท่นะครับ ไม่ได้รีวิวเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไปลองเล่นนะโหมดใหม่สนุกมากส่วนตัวละครก็สุ่มประมาณนี้นะครับลองดูโอเคครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย